ปัจจุบันคนไทยใช้อินเทอร์เน็ตทุกวัน จากรายงานสถิติ Thailand Digital Star 2021 จาก We Are Social ฉบับล่าสุดพบว่า ชั่วโมงการออนไลน์อินเทอร์เน็ตของคนไทย วันละ 8 ชั่วโมง 44 นาทีต่อวัน และจากข้อมูลในปี 2019 คนไทยอยู่กับโซเชียลมีเดียวันละ 3 ชั่วโมง 11 นาที ใช้โซเชียลมีเดียถึง 51 ล้านคน มีโซเชียลเน็ตเวิร์กแอคเคานต์ 10.5 บัญชีต่อคน ทำให้ติดอันดับ 5 ของโลก ยุคที่ข้อมูลข่าวสารอยู่ใกล้มือและแพร่กระจายได้รวดเร็ว และกว่า 40% ที่เชื่อข้อมูลทางสื่อออนไลน์มีอิทธิพลต่อสังคมอย่างมาก เนื่องจากการรับรู้ข้อมูลข่าวสารบนหน้าจอโทรศัพท์ทำให้ได้รับข้อมูลอย่างง่ายและรวดเร็ว จนทำให้ข่าวปลอมหรือ Fake news แพร่ระบาดได้ง่ายขึ้น ถึงเวลาแล้วหรือยังที่คนไทยจะรู้เท่าทันสื่อเพื่อไม่ให้ตกหลุมพรางนั้น ซึ่งการแชร์ข้อมูลบางครั้งมีทั้งข้อที่เป็นจริงและไม่จริง วันนี้เรามาทำความรู้จัก Fake News และข้อปฏิบัติก่อนแชร์ข้อมูลต่างๆบนโลกออนไลน์เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของ Fake News กันเถอะ Fake News คือข้อมูลที่เป็นเท็จที่นำเสนอเป็นข่าวโดยมีความประสงค์เพื่อชักนำบุคคลในทางที่ผิด เพื่อสร้างความเสียหายต่อหน่วยงาน นิติบุคคล หรือบุคคล เพื่อให้ได้ผลประโยชน์ทางการเงิน หรือเพื่อชักจูงทางการเมือง ผลกระทบของการแชร์ข่าวปลอม Fake News ผู้รับได้ข้อมูลไม่ถูกต้อง ทำให้ตัดสินใจผิดพลาด อาจส่งผลเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ เช่น แชร์ข้อมูลว่าดื่มน้ำมะนาวช่วยรักษาโรคมะเร็งได้ ผู้ป่วยอาจเลือกไปรักษาด้วยวิธีเคมีบำบัดกับหมอ ทำให้มะเร็งลุกลามถึงขั้นเสียชีวิต ผู้รับเกิดความตระหนกตกใจ เช่น ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับภัยพิบัติหรือโรคระบาดต่างๆ อาจทำให้ผู้คนแตกตื่นแห่กักตุนของกินของใช้ หรือไปเข้าคิวฉีดวัคซีนป้องกันโรคซึ่งไม่เกิดขึ้นจริง ข่าวการเมืองหรือนโยบายของรัฐที่อาจทำให้หุ้นขึ้นหรือลง นักลงทุนเทขายหุ้นหรือซื้อเพื่อเก็งกำไร ผู้ถูกแอบอ้างได้รับความเสียหาย เช่น ถูกล้อเลียน ดูหมิ่น กลั่นแกล้ง รังแก หรือบูลลี่ เพราะข้อมูลเท็จที่เกิดจากการตัดต่อให้ดูตลกขบขัน ถูกเกลียดชังจากข้อมูลเท็จเชิงใส่ร้ายป้ายสี หรือตัวอย่างข่าวดาราดังป่วยหนักใกล้เสียชีวิต ทำให้ประชาชนสงสาร มิจฉาชีพฉกฉวยโอกาสเรี่ยไรเงินช่วยเหลือครอบครัวดาราดัง ข้อมูลที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคม เช่น ข้อมูลเท็จทางด้านการเมือง ข่าวสถานการณ์ระหว่างประเทศ อาจนำไปสู่ความไม่สงบสุขในสังคม สร้างปัญหาระหว่างประเทศได้ ประชาชนต้องตระหนักว่าในการแชร์ต่อข่าวปลอมทางโซเชียลอาจเข้าข่ายเป็นการกระทำความผิดตามพรบ.คอมพิวเตอร์ โพสต์หรือแชร์ไม่คิด ระวังจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท ข้อปฏิบัติก่อนแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ Fake news 1. ดูความน่าเชื่อถือของเนื้อหาและการอ้างอิง ควรอ้างอิงที่มาข้อมูลที่กล่าวถึงอย่างชัดเจน เช่น สถานที่ เวลา บุคคลที่สามที่กล่าวถึง หากไม่ระบุข้อมูลใดๆ อาจจะเป็นไปได้ว่าตั้งใจเผยแพร่ข่าวปลอม 2. ตั้งข้อสังเกตเบื้องต้นว่ามีเว็บไซต์หรือแหล่งข่าวอื่นที่มีข่าวในลักษณะเดียวกันหรือไม่ แหล่งข่าวได้มีการตรวจสอบความถูกต้องก่อนนำเสนอข่าวหรือไม่ 3. เช็คภาพจากข่าวเก่า ข่าวปลอมอาศัยภาพจากข่าวเก่าให้ดูน่าเชื่อถือ สามารถนำภาพมาค้นหาข้อมูลจาก TinEye หรือ Google ในโหมดค้นรูป อย่างไรก็ตาม อาจตรวจสอบได้ในบางกรณีเท่านั้น 4. ตรวจสอบชื่อข่าวหรือเนื้อความในข่าวมาค้นหาใน Search Engine อาจพบเว็บไซต์แจ้งเตือนว่าข่าวดังกล่าวเป็นข่าวปลอม หรือเมื่อพิจารณาดูวันที่เผยแพร่ข่าว อาจพบว่าเป็นข่าวจริงแต่เคยเผยแพร่มาแล้วเมื่อในอดีต 5. สอบถามหน่วยงานหรือสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือ เช่น ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมแห่งประเทศไทย หรือศูนย์ข่าวชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย ให้ช่วยตรวจสอบแหล่งที่มาเพื่อความมั่นใจ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ Fake News อันตรายและอยู่ใกล้ตัวเรานิดเดียว อย่าเชื่อถ้ายังไม่ได้เช็ค อย่าแชร์ถ้ายังไม่ชัวร์ เพราะเชื่อแบบไม่คิด ชีวิตอาจพังได้
ท่านสามารถแจ้งหากพบข่าวปลอมหรือข้อเท็จจริง แจ้งข่าวปลอมได้ที่ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย